สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เป็นมนุษย์ต่างดาวนะครับ อันนี้เป็นชุดผึ้งนะครับ ที่เราใส่ป้องกันผึ้งเพื่อจะจับผึ้งในวันนี้นะครับ เราได้จับผึ้งโพรงวันนี้เดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับเพื่อนๆครับ เพื่อนๆครับ อันนี้รังผึ้งนะครับ ที่เราจับรังไปแล้วครับเพื่อนๆครับ ก็จะมีตัวผึ้งอยู่มากมายนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆครับ ผมได้จับผึ้งใส่กล่องไว้เรียบร้อยครับ นี่คือรังผึ้งนะครับเพื่อนๆครับ ที่ผม ทำคอนนะครับ แล้วก็ จับรังผึ้งใส่ไปในนี้ครับ มีทั้งหมดประมาณเจ็ดคอนนะครับผึ้งอยู่ในนี้ครับเพื่อนๆนะครับ
อืม
แล้วจุดสำคัญเลยนะครับเพื่อนๆครับ
จุดไฮไลท์
เป็นไฮไลท์ของวันนี้เลยนะครับ เพื่อน ผมได้จับนางพญาได้แล้วครับ นางพญาจะอยู่ข้างในนี้ครับ นะครับ ผึ้งงานต่างๆนะครับ นะครับ ก็จะได้กลิ่นฟีโรโมนของ นางพญานะครับ เขาก็จะตามมาเข้ากล่องนะครับเพื่อนๆในการจับผึ้งวันนี้นะครับ วันนี้จับทั้งหมดสามรังนะครับ เดี๋ยวยังเหลืออีกรังเพื่อนๆครับนี่ครับ
น้ำหวานไม่ดี
เราต้องจับนางพญาก่อนนะครับ นี่ครับเพื่อนๆเดี๋ยวเอาไว้ในรังสักประมาณสองวันนะครับ เราจะย้าย เอาไว้ไว้ที่สวนเรานะครับ ครับ เพื่อที่จะผสมเกสรให้กับเรานะครับเพื่อนๆครับ
มัดห้อยไงแท้ๆ
เมื่อผมจับนางพญาได้แล้วนะครับ ก็จะมีผึ้งงานนะผึ้งตัวผู้ผึ้งตัวเมียครับ นะครับ ซึ่งเขาได้กลิ่นนางพญานะครับ เขาก็จะย้ายจากที่เดิมนะครับ มาเข้ากล่องนะครับ ถือว่าสงบศึกได้แล้วนะครับ นะครับ โดยที่เรา ทำงานง่ายครับ ถ้าจับนางพญาได้นะครับ นางพญาจะอยู่ด้านในนะครับ เพื่อนๆครับ วิธีจับผึ้งโพรงครับง่ายๆครับ นะครับ ถ้าใครแพ้นะครับ ก็ต้องใส่ชุดป้องกันอย่างผมนี่ก็แพ้นะครับ ก็ต้องใส่ชุดป้องกันเหมือนกันนะครับ นะครับ ครับเพื่อนๆครับ นี่คือรังผึ้งโพรงที่จับมาแล้วผมทำใส่คอนนะครับ ทำให้เหมือนสภาพเดิมแล้วเรียงตามลำดับนะครับ ว่า รังแรกอยู่ยังไงครับ ในกล่องเราก็ต้องอยู่แบบนั้นนะครับ เพื่อนๆอยากศึกษาวิธีการเลี้ยงผึ้งโพรงนะครับ เรียนรู้ที่สวนอารักษ์ได้นะครับ นะครับ ผมก็จะถ่ายทอดวิชานะครับ ให้เพื่อนๆนะฮะ ฟรีนะครับ เพื่อไปต่อยอดนะฮะอนุรักษ์พันธุ์ผึ้งโพรงไทยนะครับ ผมก็จะวางคอนแบบนี้ครับ นี่ ในส่วนของนางพญาเนี่ย เขาจะตัวใหญ่กว่านะครับ แต่ว่าจะบังนิดนึงครับ ตัวใหญ่กว่าที่สุดเลยก้นใหญ่ๆอยู่ด้านในนี่เพื่อนๆนะครับพอจับได้แล้วสงบศึกได้เลยนะครับ เรื่องของการเลี้ยงผึ้งโพรงเดี๋ยวก็จะจับไปเลี้ยงที่สวนครับ ครับเพื่อนๆ การเลี้ยงผึ้งโพรงไม่ยากครับ เพียงแต่เรา ศึกษาเรียนรู้นะครับ แล้วก็จับเดี๋ยวจับไปเลี้ยงที่บ้านเราเลยครับ เพื่อนๆ คลิปนี้มีประโยชน์แบ่งปันสาระดีๆให้กับเพื่อนนะครับ ขอบคุณเพื่อนที่รับชม คลิปนี้เดี๋ยวเรามาดูพัฒนาการผึ้งโพรงรังนี้ ต่อว่าเป็นยังไงครับ เดี๋ยวเราไปจับรังที่สามต่อไปครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ